เอ๊ะ แบงค์ยี่สิบแบงค์นี้สวยดีเว้ย แบงค์รุ่นใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย
เตา แบงค์ยี่สิบสวยดีว่ะ ขอดูหน่อยดิ เฮ้ย นี่เป็นแบงค์ยี่สิบรุ่นใหม่ที่เขากำลังตามหากันเลยนี่หว่า
เฮ้ยจริงเหรอวะ
ก็ใช่ดิวะเนี่ยมึงเห็นจุดสังเกตปะตรงเนี้ย ถ้ามีแบบเนี้ย มันจะมีมูลค่าเว้ย มึงรู้ปะแบงค์รุ่นใหม่แบบเนี้ยกูรับซื้อไปสิบห้าบาทไม่อั้นมึงมีเท่าไหร่มึงเอามาให้หมดเลย
หืม ตลก แต่กูน่าจะมีอีกหลายใบเลยนะแบบเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเอ็งก็ไปดูมา เดี๋ยวกูอ่ะไปเตรียมตังค์มาซื้อ
ได้เดี๋ยวขอไปดูแป๊บ ทั้งหมดมียี่สิบใบ
โอ้ แบงค์ใหม่หมดเลยนี่หว่า กูรับซื้อหมดเลย
อืม
งั้นรอแป๊บ เดี๋ยวกูอ่ะไปเอาตังค์ก่อนเฮ้ยนั้น จัดเหรียญใส่ถุงให้หมอสักสามร้อยดิ
ได้ครับ ได้แล้วครับ
ทั้งหมดยี่สิบใบเป็นเงินทั้งหมดสามร้อยนะเว้ยเต่า
อื้อหือ
ขอบใจมากนะเว้ยเต่า
กูต้องขอบใจมึง โชคดีจริงๆเลย ดีนะที่มีหลายใบอ่ะ
รับซื้อแบงค์ยี่สิบใบละสิบห้าบาท เต่าเอ้ยเต่า แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบอะดิ
หมอครับเมื่อกี้มันถุงละห้าร้อยครับถุงสามร้อยอยู่นี่ครับ
อ้าว ชิบหายแล้วไง